มาลูกเตะมุม ธีราทรปั่นมาเสาแรก <laughs> ตุนยัดดักมาให้กับสุดเช่า โอ้โห คนจะได้
โอ้โห มาได้กับลูกสวยๆแบบนี้เลยครับสุเชาว์นุชนุ่มครับก่อนจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรก
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ กู12
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับสโมสรบุรีรัมย์
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
หยอดไปเดียโก้ความลงไปไม่มีเสียงนกหวีดครับธีราทรไปแซะแย่งจากสรันมาได้ครับเอาละครับได้เปิดธีราทรวางมาเสาแรกสกิดลูกนี้ 2-0 เลยครับโอ้โหเดียโก้หลุยส์ซานโต
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ GU12
สุรีสั้นๆกับ สุดเชาวคืนมาแล้วบอลถึงดิโอโก้
โอ้โห ไปเลยครับทีนี้ ไหลครับโอ้โห ห่างจากประตูแรกแค่5 นาทีครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกู
สรันล่ะครับ โอ้ยจ่ายอย่างนี้ก็แฮตทริกของดิโอโก้เลยครับ
โอ้โห ไม่เหลือแล้วครับแฮตทริก2เกมติดเลยครับดิโอโก้ โอ้โห
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ
ผ่านได้หาครับผ่านแล้วเปิดชิปไปทางเสาสองจันเซ่นโอ้โหสัมผัสแรกสัมผัสแรก
โอ้โหนี่ ถ้าลงมา ถึงปุ๊บก็ทำประตูได้ทันที
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ำลังใจ กู12สู้แรงศรัทธา
ยอดผู้เข้าชมเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ 15,834 ท่าน ยอดจำหน่ายบัตรผ่านประตู 748,160 บาท ยอดจำหน่ายสินค้าที่ระลึก 851,066 บาท รวมรายรับทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ 1,599,226 บาท ขอบคุณทุกท่านครับ
เราเปิดขึ้นหน้ามาโกซุกิควบมาแล้วสกิดต่อไปมาเชน่าฉกได้มาเชน่าโล่งๆคนเดียวยกหลอกแล้วยิง6-0ครับ เอากับเขาด้วยจนได้ครับ เจเบโตมาเชน่า
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกู12
ครับก็ เหลืออีก 5 แมตช์สำหรับโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่งเราต้องเก็บ 15 แต้มให้ได้ เป้าหมาย คือเอาถ้วยแชมป์ Thai Premier League เก็บไว้ที่บุรีรัมย์ของเรา และแน่นอนครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกกำลังใจของผู้เล่นคนที่ 12 ทั้งที่มาที่สนาม 15,000 กว่าคน และทั้งที่อยู่ที่บ้านที่เป็นกำลังใจ เราจะเดินหน้าในการรักษาทั้ง 3 แชมป์ไว้ที่บุรีรัมย์ของเรา วันที่ 21 นี้เราจะมีแมตช์ เพื่อเอาแชมป์แรกกลับมา บุรีรัมย์ของเราคือโตโยต้าลีกครับ พบกันที่ศุภชลาศัย วันนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 11 คนในสนามกับผู้เล่นคนที่ 12 ร่วมกันแสดงพลัง ผมเชื่อว่าเราจะรักษาแชมป์ ทุกแชมป์ไว้ที่บุรีรัมย์ของเราได้ ขอบคุณในทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเชียร์มาให้กำลังใจพวกเราในสนามนะคะและที่ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากก็คือมีคนที่หูหนวกนะคะ หูหนวกนะคะแล้วก็พูดไม่ได้นะคะก็ยังมานั่งให้กำลังใจพวกเราอยู่หลายท่านนะคะก็เป็นสิ่งที่ ดีใจมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่อยู่ทางบ้านนะคะทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้เราลุ้นช่วยเราอยู่หน้าจอทีวีหรือหน้าเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะหรือตามลิงก์ต่างๆที่ดูนะคะก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้วันนี้นะคะยิงได้ถึง6ลูกก็มาจากกำลังใจจากผู้ชมที่นี่แล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ จะมี แมตช์ของเด็กโคกครับนะคะจะเตะที่สนามไอโมบายเวลาบ่าย 3 โมงนะคะเรา ลูกเจี๊ยบของเรานะคะ Academy เนี่ยจะเปิดบ้านรับศรีสะเกษนะคะซ้อมก่อนนะคะพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงใครว่างมาเชียร์กันนะคะในรายการโคกคัพนะคะบ่าย 3 โมงที่สนามไอโมบายนะคะแล้ววันที่ 21 ที่สนามสุพัชราไสยนะคะก็จะเป็นบอลโตโยต้าลีกคัพซึ่งเราจะไปชิงชนะเลิศกับศรีสะเกษนะคะก็ถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่เป็นแมตช์ดาร์บี้อีสานนะคะดาร์บี้แมตช์อีสานก็อยากจะประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่าณขณะนี้ตั๋ว ฝั่งบุรีรัมย์หมดแล้วนะคะวันแข่งหน้าสนามก็ไม่มีขายแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือ จะต้องมาลุ้นตั๋วหลุดจองในวันที่ 18 นะคะคือจะมีคนโทรมาจองแล้วถ้าไม่มารับตั๋วภายในวันที่ 18 2 ทุ่มนะคะแต่ก็จะตัดตั๋วออกไปขายทันทีนะคะก็สามารถมาลุ้นตั๋วหลุดจองได้นะคะ หลังจากเคลียร์ตั๋วเสร็จคืนวันที่ 18 แล้วจะพยายามประกาศ คืนนั้นเลยว่าเหลือตั๋วเท่าไหร่ที่จะขายในวันที่ 19 นะคะ บนหน้าเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะก็ขอให้ติดตามนะคะส่วนท่านที่หาตั๋วไม่ได้จริงๆนะคะก็เป็นกำลังใจอยู่ หน้าจอทีวีได้นะคะคิดว่ามีการถ่ายทอดนะคะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่ ทุกคนอยากจะ มาเชียร์พวกเรานะคะก็เป็นอะไรที่ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ตั๋วเราได้มา 7,000 กว่าใบ เราขายเพียงแค่ 1 วันนะคะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นเราขายอีกแค่ชั่วโมงเดียวตั๋วเราหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ทุกท่านอยากจะมาเชียร์จะมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ พวกเราก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ เราก็อยากเป็นแชมป์ทุกแชมป์เหมือนกับที่แฟนบอลกู12 ทุกคนอยากได้ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย